เพื่อนๆชอบคันไหนครับ ระหว่าง Civic FB สอง คันนี้นะ นี่เลยครับ Civic FB นะครับผมปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันซ้ายมือเนี่ยเป็นโฉมนี้นะ สีแดง อยากได้ขับสนุกมันๆเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้เลยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมแต่ตัวหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยสีดำเนี่ยสวยๆอย่างนี้นะ เป็นขับออโต้แต่ปีเดียวกันนะสองคันนี้เพื่อนๆชอบแบบไหนคอมเมนต์เข้ามานะ ผมจะบอกให้ฟังคันนี้นะเป็นตัว Civic FB นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับ เดิมๆไม่ได้มาอย่างนี้เลยนะ แต่ตัวนี้ได้เกียร์ธรรมดามานะครับผมอ่ะกระจังหน้าแบบของเดิมมาพร้อมเพชรแดงด้วยนะมา ล้อแม็ก ขนาด สิบเจ็ด นิ้วของ Honda เลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นคาร์บอนเคฟลาร์มาแล้วมาพร้อมคิ้วกันสาดนะครับผมระบบเบรกนะครับสี่ล้อได้เป็นดิสมาทั้งทั้งสี่ล้อเลยนะมามาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะมีตูดเป็ดมาให้ด้วยนะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังหมดสองจุดรวมถึงปลายท่อ เอ แซด ซี เลยนะตัวนี้มาดูภายในกันภายในนะกระจกไฟฟ้าหมดสี่บานออโต้บานคนขับนะครับคันนี้เป็นอะไรเป็นแบบ multifunction ด้วยนะแอร์วิทยุเดิมจากโรงงานนะเบาะหนังวัน two-tone โหดูสปอร์ตซิ่งมากนะ นะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะเป็นเบาะ two-tone เหมือนกันเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันดีกว่า นี่ห้องเครื่องนะ สวยงามรถคันนี้นะครับสีเดิมเป็นสีดำนะแต่กลับสีมานะครับเป็นสีแดงส้มนะโหสภาพดีนะครับผมไม่มีชนหนักนะคันนี้โอเคราคาคันนี้นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะแต่มาถึงฝั่งนี้อีกคันหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น Civic FB ปีสิบสามเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นออโต้นะสภาพดีสวยๆอย่างนี้เลยคันนี้ได้เดิมๆมานะแต่ว่า แอบใส่ล้อแม็กนะครับผม อาร์ อี สามสิบ ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยมือจับเป็นแบบโครเมียมและระบบเบรกสี่ล้อเป็นดิสทั้งหมดเลยนะครับมาดูเร็วๆด้านหลังนะด้านหลังนะเป็นตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะเป็นตัว E Navy ด้วยภายในนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเป็นออโต้บัสคนขับเลยนะคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์วิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้เบาะหนังสีครีมไม่มีฉีกขาดนะ นี่ตอนหลัง สวยๆเลยนะครับกว้างขวางไปห้องเครื่องกันดีกว่าไป ห้องเครื่องนะอันนี้ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะน็อตไม่มีขยับเลยตัวนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแห้งๆแบบนี้นะโอเคแล้วเปิดราคาคันนี้คันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับ อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเพื่อนๆครับสนใจคันไหนระหว่างตัว เกียร์ธรรมดาขับสนุกและขับสบายๆแบบเกียร์ออโต้คันนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาครับแล้วเจอกันครับผมคุณนนท์รถบ้าน เอ็ม พี แปดหนึ่ง เจอกันครับ